สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังเบิงช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อเข้ามาดูแนวทางนะคะ ค่ะสวัสดีทุกคน เช้าวันพุธค่ะคุณผู้ชม เป็นวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะมือนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนานำแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แนวทางของลุงส่งงวดเมื่อกี้เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ จับคู่หลุดไปนะคะงวดนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเพียงแนวทางนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะวันพุธค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนา สิบห้า เซียนทางช่องจินตนา Channel ค่ะ สิบห้า ท่านนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเบิง เปรียบเทียบกันเด้อค่ะคุณผู้ชม เปรียบเทียบดูทุกเซียนค่ะว่า เซียนไหนจะให้เข้าไม่เข้าบ้างนะคะคุณผู้ชม แต่ว่า ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชม มือนี้ซาค่ะ รู้สึกว่าเมื่อวานจินตนาก็บ่ได้ทักทายเพิ่นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามานั่งเขียนแนวทางแล้วก็ เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะก็เลยเสียเวลาไปแล้วก็ค่ำมากก็เลยว่าเออเอ้า ไหนๆกันไหนๆไปรีแลกซ์จักหน่อยค่ะคุณผู้ชมงานทุ่งศรีเมืองนะคะ อุดรค่ะคุณผู้ชม สิบสองวันยังไม่ได้ไปสักวันเลยก็เลยว่าเอาไปย่างเบิงหาเทื่อมีอีหยังเนาะค่ะพ่อได้ อ่าม่วนๆเพลินๆจักหน่อยค่ะรีแลกซ์ค่ะคุณผู้ชม ก็เลยไปย่างงานซะก็เลยมาลงแนวทางให้ซาค่ะคุณผู้ชมมือนี้เนาะค่ะกะลงคือเก่าค่ะคุณผู้ชมจะช้าหรือเร็วก็ลงเหมือนเดิมนะคะเอาแม่แนว คุณผู้ชมมักเอามาฝากมาตอนกันเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้หมานผู้ปังของงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันจันทร์วันปราบเซียนหมานปังกันแล้วก็มาต่ออีกค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้วันพุธนะคะตามต่อวันพุธแล้วก็ยังเหลือวันศุกร์อีกหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปไซค่ะคุณผู้ชมค่ะ กะเอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมคือเก่านะคะ อ่าแล้วก็แนวทางค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะแปรปรวนปานอากาศเลยค่ะคุณผู้ชมกะระมัดระวังเด้อค่ะคุณผู้ชมใส่สติจักหน่อยนึงค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคอมเมนต์ที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ติชมเข้ามาแล้วก็แนะนำค่ะคุณผู้ชมว่ามันเป็นน้ำหยางจังใดเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็มีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากคุณผู้ชมนำสำหรับไปย่างเที่ยวเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ อ่า เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วก็เบิ่งลาวพัฒนาของลุงส่งต่อค่ะไปดูกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาลุงส่งวันที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะลุงส่งให้วิ่งศูนย์กับเจ็ดค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอ่า หนึ่งเอ่อศูนย์นะคะ คุณผู้ชมเห็น อาจารย์ต้อยเพิ่นให้มาเนาะค่ะ อาจารย์ต้อยบอกว่า เอ่อศูนย์ไม่มาว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมามันมีศูนย์อยู่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา ค่ะคุณผู้ชม ก็อาจจะมาต่อในงวดนี้ก็ได้แม่นบ่ค่ะ อืม เก้าศูนย์สามหกแล้วก็อีหยังล่ะค่ะคุณผู้ชมมาอีกนะคะ งวดที่ผ่านมามันมีห้าเนาะค่ะ มีสี่กับห้ากับเจ็ดเนาะงวดนี้มาตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชมมันบ่แน่บ่นอนค่ะ เลขดับไม่มีนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าสูตรดับมีค่ะ เอาวิ่งศูนย์กับเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองศูนย์เก้าค่ะ อันนี้ลุงลุงทรงไหมาจับคู่ให้เนาะค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้าแล้วก็เน้นพร้อมค่ะ คุณผู้ชม เน้นหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สองค่ะ ส่วนเจ็ดก็มีเจ็ดสองห้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ คุณผู้ชม เน้นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสองค่ะ เอาขันผู้มากกะเบิ่งเอาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเอามาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ แนวทางลุงส่งทำมาให้ค่ะ คุณผู้ชมจาก สูตรคำนวณนะคะ คุณผู้ชม ไอให้มาเป็นแนวทางลาวพัฒนาชุดสามตัวมีสามชุดด้วยกันค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์สองแล้วก็ห้าเจ็ดสองค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลุงทรงที่ พยายามหาแนวทางที่ดีๆ เด็ดๆเนาะค่ะ มาฝากคุณผู้ชม จะเด็ดหรือบ่เด็ดนั่นขึ้นอยู่กับ มือแรงเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาทีก็สิได้รู้กันละค่ะ คุณผู้ชมว่าแนวทางสิเขาหรือสิหลุดเนาะ ค่ะลุงส่งให้วิ่งสี่กับหนึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ อ่าสี่สามสี่หกเนาะค่ะ คุณผู้ชม อืมอีกแต้มเดียวเองค่ะเดี๋ยวก็จะถึงเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะมาตามต่องวดนี้ค่ะ ขอให้มันๆปังๆก็แล้วกันค่ะงวดนี้เนาะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามจะได้บ่ผิดหวังกันค่ะจินตนาก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชม จงโชคดีและหมานๆปังๆทุกคนนะคะ สุขภาพดีแข็งแรง มีความสุขกันทุกท่านรวยเงินกันทุกท่านเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
หญิง
ไม่ใช่
หยอกหยอกหยอก
ตำรวจหญิงตำรวจหญิงไม่ใช่ตำรวจโบราณหญิง
อ้าวขอเสียงปรบมือให้น้องตำรวจโบราณผู้ชายหน่อยสวยๆเลยครับ
อ่าสวดๆนะครับ
อ้าวกลับเข้าที่
เอา
อ่านะครับตอนแรกจริงๆพร้อมเพรียงกันมากนะครับแต่เข้าเวรหนักไปหน่อยเมื่อคืนเนี่ยต้องขออภัยด้วยขวาอันอ่า
หลังๆเริ่มเงาเริ่มเงา
หน้าเดินนะครับนี่แหละครับผมเสร็จจากนี้นะครับเที่ยงคืนจะไปเข้าเวรนี่นะครับผมเป็นสายตรวจให้พวกเรานะฮะทำงานคุ้มค่า
อ่า เหลือการแสดงอีก